สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่าจะมีรีเซ็ตไหมนะนะหรือไม่มีนะจะมีหรือเปล่านะก็ลังเลไปลังเลมานะ ผมเคยบอกว่าในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยนะครับค่อนข้างเชื่อมั่นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าน่าจะมีการรีเซ็ตนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย ความที่มันไม่มีเสถียร หรือว่าความที่มัน ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับระบบแบบนี้นะจะเดินต่อไปได้นะเพราะนั้นมันน่าจะมีการรีเซ็ต คือมีการเปลี่ยนแปลงนะในเชิงของการปฏิรูปนะหรือว่าการปรับปรุงครั้งใหญ่นะรีเซ็ตนี่ไม่ใช่รีเซ็ตเป็น zero นะครับไม่ทุกคนนี่หนี้สินหายเกลี้ยงเป็นศูนย์นี่ไม่ใช่ แต่ว่าจะมีการปรับปรุงนะมีการปรับค่าเงินนะเพื่อให้มัน กลับมาสู่ค่าที่ถูกต้องมากขึ้นนะเขาเรียกว่า correct value นะไม่ใช่ over value หรือว่า under value นะไม่ใช่ว่าสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนั่นเองนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าผมเห็นว่าถ้าหากไม่มีการรีเซ็ต ถ้าหากไม่มีการรีเซ็ตนะครับหรือว่าไม่มีการปฏิรูปหรือมีการปรับปรุงนะระบบเศรษฐกิจการเงินโลกครั้งใหญ่เนี่ยนะครับ ผมเห็นว่าหนี้สินทั่วโลกเนี่ย ก็จะตกเป็นมรดกที่สืบต่อไปยังรุ่นลูกหลาน นะครับไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองนะ คือสิ่งที่ผมมองเห็นในขณะนี้นะคนส่วนใหญ่ทั่วโลกนะไม่ได้พูดถึง elite ชนชั้นบนเพราะ elite ชนชั้นบนตามที่ข้อมูลที่เราเห็นอยู่แล้วว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครอบครองทรัพย์สินเนี่ยนะประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะของคนที่เหลือในโลกนี้ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะท่านลองดูสิว่ามันมี wealth gap นะหรือว่าช่องว่างระหว่างความมั่งคั่งรายได้เนี่ยระหว่างคนรวยกับคนชั้นกลางกับชั้นล่างเนี่ยนะซึ่งเรียกว่าคนที่จนกว่าเนี่ยมันถ่างมาก ระบบอย่างเงี้ยถ้าผมมองก็คือมันเหมือนกับความไม่สมดุล นะเราจะบอกว่ามันมี ลักษณะนะของการกระจุกตัวนะมันไม่ balance มันไม่สมดุลนะเพราะฉะนั้นเมื่อมันไปสักพักหนึ่งท่ามกลางวิกฤตแบบนี้นะมันจะเกิดแรงบีบอัดนะตามกฎ ธรรมชาติ คือทุกสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยผมมามองผ่านกฎธรรมชาตินะซึ่งผมแยกเป็นสองเรื่องไปให้ฟังก็คือกฎแห่งกรรมคือการกระทำของมนุษย์นะก็คือเป็นไปตามเหตุปัจจัยเหตุดีก็สู่ผลดีเหตุไม่ดีก็สู่ผลไม่ดีนะสำหรับการกระทำของมนุษย์นะครับซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตมีเจตจำนงนะหรือว่ามีเจตนานั่นเองในการกระทำกรรม จากความโลภโกรธหลงนะหรือว่าด้วยสติปัญญาซึ่งให้ผลไม่เหมือนกัน กับอีกกฎหนึ่งก็คือมันไม่ขึ้นกับสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะไม่ว่ามีชีวิตไม่ไม่มีชีวิตนะที่เป็นรูปธรรมนามธรรมในโลกใบนี้ มันตกอยู่ภายใต้กฎธรรมชาตินี้เหมือนกันก็เรียกว่ากฎไตรลักษณ์ก็คือความไม่เที่ยงความที่ต้องเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปมันตั้งอยู่มันทนอยู่ไม่ได้ในลักษณะในสภาวะนั้นตลอดกาลนะเพราะว่ามันเป็นไปตามเหตุเหมือนกันนะมันเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงมันบังคับไม่ได้ซึ่งเราเรียกนั้นว่ากฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในขณะเนี้ยนะในขณะนี้และก่อนหน้านี้นะเราย้อนกลับไปก่อนก่อนหน้านี้ ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า หนี้สินโลกมันมีมากกว่า จี ดี พี ประมาณสามเท่า แล้วพอมาถึงขณะเนี้ยนะวิกฤตโควิด สิบเก้า แน่นอนถ้าเราฟังข้อมูลข่าวสาร บรรดาธนาคารกลางทั่วโลกธนาคารยักษ์ใหญ่ที่มีความสามารถในการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาเปิดแป้นพิมพ์พิมพ์กันใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นหนี้สินโลกเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนธนาคารกลางขนาดเล็กนะทั่วโลกก็ต้องระดมในการสร้างหนี้สินเพิ่มหนี้สินสาธารณะต่างๆเพื่อเข้ามาพยุงธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆนะการบริการการค้าขายนะ ทั้งอุ้ม ทั้งพยุงทั้งช่วยเหลือนะชนชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างคือช่วยหมด นะเพื่อไม่ให้มันล้มนะเพื่อมันไปไปต่อแต่กันเองเราก็ฟังข้อมูลข่าวสารว่าโหคลื่นของการล้มละลายเนี่ยนะโดยเฉพาะไอ้ยักษ์ใหญ่ต่างๆนะก็ล้มละลายเป็นทิวแถวเลยนะผลจากไอ้ตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เป็นตัว trigger ตัวจุดชนวนด้วยเป็นตัว catalyst ตัวเร่งปฏิกิริยาด้วยนะทำให้เศรษฐกิจโลกถดถอย หนักสุดในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะนี่เป็นข้อมูลนะที่พูดกันบ่อยๆนะรับทราบกันแล้วนะ ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าหนี้สิน โลกเนี่ย ขณะเกิดโควิด สิบเก้า และหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยต้องสูงเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่มีอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง อย่างแน่นอน แต่จะขึ้นไปถึง สี่ต่อหนึ่ง หรือ ห้าต่อหนึ่ง หรือไม่เนี่ยยังไม่ทราบนะครับต้องติดตามดูกันต่อเพราะโควิด สิบเก้า มันยังไม่จบ นะแล้วก็กว่าจะจบก็ต้องไปปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออาจจะไปถึงสิ้นปีเลย สองห้าหกสี่ ข้ามไปปี สองห้าหกห้า ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าขณะนี้มันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนถึงวัคซีนถึงมาตรการในการรักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เรียกว่าต้องติดตามสถานการณ์กันเป็นเดือนต่อเดือนไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ก็แปลว่าถ้ามาถึงตรงประเด็นนี้เนี่ยปุ๊บนะเราจะเห็นเลยว่าหากไม่มีการรีเซ็ต นะไม่มีการปรับปรุงไม่มีการปฏิรูประบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้เนี่ยหนี้สินทั่วโลกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าสามเท่าตัวแน่นอนอาจจะสี่เท่าตัวหรือมากกว่านั้นนะ ก็แน่นอนครับเมื่อความสามารถในการคืนหนี้สินเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมัน เหมือนไม่มีอนาคตนะ ก็แปลว่าอะไรครับ ชุดผ่านไป ยี่สิบ ปี ดูทิศทางแล้วก็สงสัยจะไม่สามารถคืนหนี้สินให้ได้ เพราะฉะนั้นคนรุ่นหนึ่ง เจเนเรชันหนึ่งก็จะหมดไปนะ เช่นผู้สูงวัย ในขณะนี้นะ อายุประมาณสัก หกสิบ ใช่ไหมครับ อีก ยี่สิบ ปี แปดสิบ ก็จะลาโลกนี้ไป ก็จะมีคนรุ่นถัดไปนะครับ ซึ่งขณะนี้อายุประมาณ สี่สิบ ก็ขึ้นมาอายุ หกสิบ หกสิบห้า ก็เตรียมเป็นผู้สูงวัยรุ่นถัดไป ถูกไหมครับ แต่ว่าหนี้สินโลกเนี่ย ภายใน ยี่สิบ ปีก็ดูแล้ว ถ้าไม่มีการรีเซ็ตนะครับ ไม่มีการปฏิรูป ไม่มีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ย หนี้สินก็คงจะทบสูงขึ้นไป จากปัจจุบัน สามต่อหนึ่ง อาจจะเป็น สี่ต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่ง อย่างนี้แน่นอนนะ รุ่นต่อๆไปในเจเนเรชันต่อไป อีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเนี่ย เราจะ มอบ ไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับ ให้ลูกหลานนะครับ เราจะมอบไอ้ตัวหนี้สินนะฮะ มันเป็นมรดกที่สืบต่อไปให้ลูกหลานแทนนะ แล้วลักษณะแบบนี้มัน มันจะเป็นไปได้หรือไม่นะ ถ้าเป็นไปแบบนี้เนี่ย ผมก็มองว่ามันคงวุ่นวายนะครับ โลกใบนี้นะ เพราะว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร นะ เด็กรุ่นต่อไปเกิดมา ใน ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ อีก สามสิบ ปีข้างหน้าเกิดมาก็ เป็นหนี้สินกันทันที มันจะย้อนกลับไปสู่ระบบทาสเลยนะ เพราะว่าถ้าพ่อแม่นี่มีหนี้สินไม่สามารถชำระได้นะ พ่อแม่จากไปก็ ลูกหลานที่เกิดมาก็เข้าสู่ระบบหนี้สิน นะ รับ รับหนี้สินนะกันต่อไปนะ เป็นมรดก นะ สิ่งนี้แหละครับที่ผมบอกว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ มันน่าจะต้องมีการรีเซ็ต มันน่าจะมีการ ปฏิรูปนะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะระบบ เพราะอะไรที่มัน over value มีมูลค่าสูงเกินไปนะ มันเฟ้อ นะในสินทรัพย์ใดที่มากเกินไป และสินทรัพย์ใดที่มัน under value นะครับนะ มันมีมูลค่าที่ต่ำเกินไป ต่ำเกินจริง นะครับ ทั้ง over value แล้วก็ under value นะ ทั้งสูงเกินไป ต่ำเกินไป มันต้องปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ ไปที่ราคาที่ถูกต้องเหมาะสม เรียกว่า correct value นะ ถ้าผมมองแบบนั้นเนี่ย มันน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ และเป็นโอกาสนะครับของคนรุ่นใหม่ เจเนเรชันต่อไปนะที่ไม่ได้เกิดออกมา และไม่รู้อิโหนอิเหน่นะครับ มารับหนี้สินเป็นมรดกต่อจากรุ่น พ่อแม่นะครับ นะสิ่งนี้ ทำให้ผมคิดนะว่า มันไม่น่าคงทนอยู่ได้นะตามกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมแล้วก็กฎไตรลักษณ์นะ มันน่าจะมีแรงบีบอัดนะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ให้มีการปฏิรูปปรับปรุงนะเข้าสู่จุดสมดุลใหม่ New Balance นะครับ นะเพื่อจะทำให้คนรุ่นต่อไปอยู่ได้ นะคนรุ่นต่อไปนะครับมีความหวังนะที่จะพัฒนานะโลกใบนี้ต่อไป ไม่เช่นนั้นนี่ผมเห็นแล้วมันก็มืดมนนะครับนะกลายเป็นเกิดมานะก็รับมรดกเป็นหนี้สินเลยนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นมุมมองในการส่วนตัวถ้าจะเห็นด้วยเห็นต่างก็ฟังหูไว้หูนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสู่ช่อง ArjarnSek เสมอมา แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ